สวัสดีครับ ผมอาจารย์โทนี่ไหลนะครับ โลโก้ฮวงจุ้ย โลโก้เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ผมเรียนจบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาออกแบบนิเทศศิลป์นะครับ ปัจจุบันผมเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นเจ้าของเว็บไซต์ ไทยสกายเน็ต ดอท คอม หกสามเก้าห้าเจ็ดแปดเก้า ดอท คอม โลโก้เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม อาเซีย ดอท คอม และ Zmuzz ดอท คอม นะครับ ซึ่งผมให้บริการออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ย การสร้างแบรนด์ที่อิงหลักฮวงจุ้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ และก็ออกแบบสื่อโฆษณาประเภทต่างๆ เช่น ออกแบบโลโก้ มาสคอต เว็บไซต์ สื่อมัลติมีเดียร์ การ์ตูนแอนิเมชัน กราฟิกดีไซน์ และสื่อสร้างสรรค์ประเภทต่างๆนะครับ คอร์สนี้เป็นคอร์สสอนออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ยที่มีการประยุกต์ทั้งศาสตร์และศิลป์เข้าด้วยกัน ศาสตร์ก็คือความเชื่อเกี่ยวกับฮวงจุ้ยและเบญจธาตุ ศิลป์ก็คือการจัดวางองค์ประกอบการออกแบบโลโก้ที่มีความสวยงามสะดุดตาและน่าจดจำนะครับ ซึ่งหลักสูตรการออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ยจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ทฤษฎีพื้นฐานเกี่ยวกับการออกแบบโลโก้ สอง การเลือกสไตล์โลโก้ให้เหมาะสมกับลักษณะธุรกิจ สาม การตรวจเช็คดวงตามวันเดือนปีเกิด การเลือกใช้ธาตุที่ส่งเสริมและธาตุที่ควรหลีกเลี่ยง และ สี่ การเรียนรู้จาก case study จริง ประกอบการออกแบบ คอร์สออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ยนี้เหมาะสำหรับทุกคนเลยนะครับ แม้กระทั่งคนที่ไม่มีพื้นฐานในเรื่องของการออกแบบมาก่อนเลย และคนที่ทำงานออกแบบกราฟิกดีไซน์อยู่แล้ว ที่ต้องการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ย ก็สามารถศึกษาได้จากคอร์สนี้ได้เช่นกันนะครับ จากประสบการณ์การออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ยมามากพอสมควร และการออกแบบสื่อโฆษณามานานกว่า ยี่สิบ ปี เราได้รวบรวมเคล็ดลับดีๆ จากประสบการณ์เข้ามาสอนในคอร์สนี้ การสอนจะเป็นแบบ step by step ซึ่งเหมาะกับทุกท่านเลยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัย หรือต้องการสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อผมได้โดยตรง จากคอนแทคท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ